เหนื่อยไหมจ๊ะ เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อยเราฮึบกันไปเรื่อยๆเราไม่เหนื่อย เอาเอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคปรบมือเองนะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ เมื่อใจเราตรงกันจ้า อันนี้คณะจากนะครับ มาช็อปได้เลยนะครับ มาช็อปกันได้เลย อันนี้คณะจากท่านนายกต่อยนะครับ เทศบาลสูงเม่นนะครับจังหวัดแพร่ได้พาคณะมานี่คุณพี่ผมสวยงามมากเลยนะครับบ้านแหลมเราเลยนะครับ อย่าลืมช็อปด้วยนะครับช็อปด้วยนะจ๊ะช็อปด้วย ช็อปเลยจ้าขอบคุณครับกับข้าวอร่อยไหมจ้า
เลยนี่นะนี่เลยห้าสิบบาทแล้วนะ
จ้า <laughs> เกินเกินห้าสิบบาทแล้ว นะครับมีสินค้าให้ช็อปด้วยนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับก่อนขึ้นขอบคุณมากครับที่ผิดพลาดอะไรขออภัยนะครับ อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวแพร่เดี๋ยวแพร่จะมานอนนะที่ที่เป็นไทยพวนนะที่แพร่นะมานอน ร้อยหกสิบคนนะครับ วันที่สิบสิบสองสิบสามสิบสี่ มีนาครับ
เคยไปเที่ยวมาแล้วไปนอนมาแล้วค่ะ
เขาไม่เคยไปแพร่มาแล้วเหรอ
ไปมาแล้ว
อ๋อ อ่าอย่าเพิ่งขึ้นรถนะครับช็อปกันก่อนเลยนะครับ น้ำพริกเผาแม่โสภาอยู่นี่ธูปเทียนอยู่นี่นะครับได้เลยนะครับ
สนุกดีนะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากครับผิดพลาดอะไรขอ
จ้าจ้าจ้า จ้าเอาไว้
พูดอะไรได้เลยครับ
ได้ค่ะบ้านสูงเม่น
ป้าสูงเม่น
อำเภอสูงเม่น
จ้า
จังหวัดแพร่
จ้ามีความสุขไหมจ้า
จ้ามีความสุข
จ้า
จ้า สุดยอดเลย
จ้า
ก็ยายเขาคิดว่าตรงนั้นลงไปเล่นไอ้บุพเพสันนิวาสไง
อ่านี่ว่าจ้า ด้านนี้ก็มีขอบพระคุณมากครับด้านนี้มีผักดองด้วยนะครับด้านนี้มีผักดองนะครับ อย่าลืมช็อปกันด้วยนะจ๊ะช็อปกันก่อนนะจ๊ะ คุณคณายก
ไป ไปสวนเฮียชัยเนี่ยไปทางไหนง่าย
นี่ครับไปได้ออกนี่เลยครับ
ออกออกนี่แล้ว
ออกออกตัดตัดใหม่ครับไปทางเข้าห้องให้เขาจับ จี พี เอส ไปเลย นั่นนายกจับจับท่านไปเลยวิ่งตรงนี้แป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงถึงเลยครับ
อ๋อมีมีมี อ๋อ
เพราะมันทางจะกลับบ้านเลยแล้วไง
อ๋ออ๋อ ได้ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะไปหาอิมอีก
ครับ
ไปที่ศาลหลักเมืองอีก
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
แล้วมันถึงไหนก่อน
อ่า น่าจะไปเฮียชัยก่อนแล้วกลับมาทางนี้เพราะเราจะขึ้นขึ้นแพร่ไปไงขึ้นเหนือไปไง
เออใช่ใช่
ถ้าไปจากเมืองแล้วไปเฮียชัยต้องย้อนกลับมาอีกดีไปเฮียชัยก่อนครับผม
อ๋ออ๋อ
ครับผม ท่านนายกเดี๋ยวผมแท็กไอ้ตรงเนี้ยส่งเข้าไปในในกลุ่มเลยนะ อย่าลืมอุดหนุนป้าป้าล้วนนะครับ ยอดยังไม่ถึงหมื่นเลยครับเดือนนี้ครับยังขาดอยู่นะครับผม ถ้าท่านพลาดแล้วท่านจะไม่ได้ซื้อแล้วครับชีวิตนี้ท่านจะไม่ได้ซื้อแล้วนะครับผม
บอกให้จ่ายให้จ่ายไม่เกินห้าสิบ มาแล้วใช่ไหมใช่ไหม
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วเฉลี่ยเฉลี่ยผมไม่น่าพูดคำนี้เลยเราอ่ะ
เขาบอกให้จ่าย
เออ อันเนี้ยอันเนี้ยสามสิบบาท อันนี้สามสิบบาทชะลอมาไปใส่ของได้โอ้โทษโทษครับ ครับใส่ไข่ได้ใส่ผลไม้ได้อะไรได้
สามสิบเหรอ
จะอันละสามสิบนะเจ๊ะ อ๋อไม่ใช่ อันเนี้ยสามสิบเขาออกมาเงี้ยสิบ เนี่ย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 สามสิบบาทเนี่ยคุณยายเขาทำได้แหละให้มา ใช่ครับ
อันนั้นรู้เลยห้อย
อ่าใช่นะครับ ถือว่าเขามีความสุขกันดีนะครับใช้ได้ได้ได้ครับเราเราเราได้เวลาเราน้อยไปหน่อยครับนายกนะ
ได้ได้ได้ขอบคุณมากทุกคน
ครับ ครับ ครับปรับไปไหนครับ แบบนี้จะมีราคาอยู่คุณพี่สาวหยิบได้เลยหยิบได้เลยครับ สวยสองร้อยยี่สิบ ถูก ถ้าถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะจ๊ะดูก่อนได้เลยครับพอดูก่อนเลยนะครับ อยากให้พ่อปอพูดถึงบรรยากาศของชุมชนบ้านแหลมวันนี้เป็นไงบ้างครับ ผมไลผม
ชุมชนบ้านแหลมนะคะเอ่อชอบมากบรรยากาศการ
ครับ
present นะคะเนาะความอ่าเป็นปึกแผ่นความสามัคคีของหมู่บ้านนะคะเนาะ
ครับ จ้า
เอ่อ น่ารัก นะคะ
<laughs>
วิทยากรก็น่ารักแล้วก็เจ๋งมากเลยนะคะเนาะ
จ้า สถานที่เป็นไงครับ
สถานที่อลังการ งานสร้างมากเลยแบบทุกจุดเป็นจุดที่แบบเช็คอินได้หมดเลยอะค่ะ
<laughs> อืม
ไม่เคยเห็น
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ เห็นแล้วอึ้งแล้วก็จะมาอีกค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะพิธีกรเจ๋งสุดยอด
พิธีกรไงครับ <laughs>
ลูกอ่าแม่โซแม่โสภาบอกว่าอ่าลูกชายคนที่สี่
จ้าลูกชายสี่แต่ไม่ได้เป็นบะหมี่เกี๊ยวนะครับอ่าชายสี่นะครับผม
ค่ะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับบ้านแหลมทำ
ขอบคุณค่ะ
บ้านแหลมมีท่าไหนครับบ้านแหลมท่าไหนครับมาดูท่าบ้านแหลมหน่อยครับ
บ้านบ้านแหลม
นี่ บ้านแหลมนี่
มีปลาด้วย
นี่มาด้วยมีความสุข
มีเรือด้วย
มีเรือด้วยวันนี้นะครับเราไปล่องเรือด้วยนะใช่ไหม
ค่ะ
ไปทุกที่
ไปเลย
เฟซบุ๊กใช้อะไรครับ
โสพลพันธุบ้านสุนทรดินแม่ครับ สิบโอ้สิบถุงห้าสิบบาทนะครับผมวันนี้
อันนี้
โอ้ขอบพระคุณมากขอให้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพนะครับ
จ้า
คิดและสมความปรารถนานะครับผมให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกๆทุกคนเลยนะครับผม
จ้า
ให้ผม
ไอ้ตัวนี้บอกให้บอกอย่าจ่ายเกินห้าสิบใช่ไหม
เออนี่ผิดกติกาชุมชนนี่
อันนี้ลูกสาวจ่ายสามร้อยห้าสิบเนี่ยเอาต้องเติมสามร้อย
อะไรฮะ ไม่ไม่เดี๋ยว
อ่ะ
ผมจะไปตามไปเอาคืนที่ที่แพร่นะ
ค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากเลยครับไป ทำไมถึงซื้อกล้วยจ๊ะคุณพี่จ๋า
อ๋อ กินกล้วยแล้วสุขภาพดีค่ะ
อ๋อ
บ้านของเม่นไม่มีมั้ง
หรือ
มีแต่ว่า
สุขภาพ อัน
แต่ว่าไม่สุก
ไม่สุกใช่ไหมครับพอดีอะอยู่ในรถพอดีเดี๋ยวนี้ถึงบ้านสุกพอดีเลย
จ้า จ้า
ทานได้เลยนะครับ
สวยหล่อหล่อมากเลยเป็นผู้นำ
ขอบคุณครับ
แฟนเหรอคนนั้นอ่ะ
นะฮะ ไม่ใช่อันนั้นนะผม
สวยอ่ะ
จ้า
พูดเก่งนะ
ครับเสียดายเวลาเราน้อยหน่อยเนาะ
จ้า
นะครับนาทีหนึ่ง
เขาจะไปไหนกัน
เดี๋ยวไปต่อนายใช้กัน
ฮะ
เดี๋ยวไปนายใช้
หน่อยก็ไปเที่ยวสูงเม่นบ้างนะคะ
จ้า มันฝากผมได้ครับฝากผมได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อ่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคุณพี่สวัสดีครับ
เออเออเนี่ยถ้าลองถาม
ไอ้ไอ้ไปอะไรนะนายใช้เหรอ
ในใช้ครับเดี๋ยวพี่ออกเนี่ยวิ่งไปน่ะแล้วก็วิ่งตกวิ่งหนยาวไปเลยล้อเหลียววิ่งซ้าย ยาวเลยพี่ถึง จี พี เอส ไปเลยอ่ะ
นายออกถนนสามศูนย์สี่ป่ะ
ใช่ ไอ้นั้น
ไปออกถนนสามศูนย์สี่หรือเปล่า
ไม่ไม่ออกเดี๋ยวออกออกมันอ้อมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วิ่งไปเนี่ยเจ็ดกิโลจะไปเจอไปเจอปั๊ม
อ๋อ อ๋อมันมันมันจะออกซ้ายใช่ไหม
อ่าออกซ้ายตรงไอ้เก้าห้องไหนป่ะ
อ๋อเก้าห้องวิ่งเก้าห้องใช่ไหม
นั่นแหละแล้ววิ่งไปปุ๊บเราไปตัดตัดทางใหม่เลยเข้าด้านในเลย
อ๋อ อ๋อครับ
ทะลุออกวัดป่าอะไร
อ๋อไปออกแล้วออกไปอะไรใช่ไหม
วัดป่าอะไรใช่แล้วถึงเลยครับ
แต่นายใช้ก็อยู่แถว
เลยป้ายป่ายอะไรไปห้ากิโล
อ๋อ
แบบนั้นเลยครับ
เดี๋ยวอธิบายให้คนคนขับ
นี่เลยครับ
ขอบคุณมากครับผม
คุณครับนายกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครบยัง ครบละ